อันนี้น้องตำเอาจ้ะเพราะว่าคันเฮาปั่นมันสิเละเกินไปมันสิบ่เห็นเนื้อปลาแบบนี้อันนี้น้องตำเอาจ้ะอันนี้เป็น fish cake นะจ๊ะเนาะ fish cake ภาษาอังกฤษเขาเรียก fish cake แต่ว่าบ้านเฮาเขาเรียกมันปลานั่นแหละจ้ะน้องก็บ่ได้ใส่หยังหลาย ใส่แค่พริกแกงแล้วก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำตาลจ้ะนี่ล่ะ ผู้ใดอยากปั่นก็ได้แต่ว่าน้องคิดว่าให้มันเป็นก้อนๆแบบนี้จ้ะแล้วก็ใส่ไข่สองฟองจ้ะแล้วก็ตำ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 คันปั่นมันสิบ่เห็นเนื้อปลาแล้วก็ใส่ใบบักกูดจักหน่อยแต่ว่ามื้อนี้น้องบ่มีถั่วจ้ะ นี่ล่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่ ใส่ใบอันนี้ด้วยจ้ะนี่ผู้ใดอยากมักก็ใส่ ใบกะเพราฝรั่งจ้ะ คันมีผู้ใดใส่ใบโหระพาก็ได้แต่ว่าน้องบ่มีใบโหระพาจ้ะ ใส่ใบโหระพามันสิหอมแต่ว่าเราบ่มีจ้ะ บ่มีก็บ่เป็นหยัง อร่อยจ้ะ หน้าตาของเรา fish cake แล้วก็กินกับน้ำจิ้ม น่าอร่อยไหมคะขอบคุณค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้า
Oh, you want those steaks?
Oh no, I don't.
With the skin on or not?
Yeah, you.
Okay.
อร่อยไหม
That's good. That's good.
อันนี้คืออะไรระวังนะลูกอ๋ออันนี้ sugar
Sugar.
Not too much. No.
No.
น้ำส้ม เนี่ยอันนี้น้ำปลา
I always put it in.
ลองชิมดูสิ โอ้น่าอร่อยหอมเนาะได้เยอะนะนี่
Looks good.
How much was this?
Very good.
18.50.
18เหรียญใช่ไหม18เหรียญ50เซนต์จ้ะ ถ้าคิดเป็นเงินบาทบ้านเฮาเท่าไหร่18เหรียญ50เซนต์ โอ้
Thank you.
น่า ค่ะโอ้ไส้อั่วไส้อั่วน้องมาแล้วจ้ะ อันนี้สิเป็นแกงมัสมั่นขอบคุณนะคะ น้องมีข้าวเหนียวจ้ะน้องมีข้าวเหนียว
Oh, you got too many? No.
เนื้อน้องไม่เอา
Oh,
It tastes like Thailand.
เนี่ย like Thailand ไนเจ
No.
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้ถ้วยละ400บาทจ้ะ18เหรียญ50เซนต์อันนี้น่ากินที่สุดจ้ะไส้อั่ว
With?
ไส้อั่วเชียงใหม่ข้าวเหนียว อันนี้จะเป็นผัดกะเพราหมูกรอบน่าอร่อยจ้ะผัดซีอิ๊ว
Hmm.
อร่อยไหม
Yeah.
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะพี่ๆทุกคนมื้อนี้จะพาไปตลาดจ้ะกินกาแฟก่อนเนาะใส่น้ำแค่นี้จ้ะถ้าผู้ใดอยากใส่นมก็อันนี้เป็นเครื่องทำนมจ้ะเปิดหลังจากนั้นทำนมที่นี่แต่ว่าเราไม่กินนมจ้าน้องก็จะเตรียมตัวไปตลาดของแก้วจานชามทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะตรงนู้นด้วยจ้ะแล้วก็น้องก็จะเคลียร์เอาสองอันนี้เอามาตั้งไว้ตรงนี้จ้ะเอามาตั้งไว้ตรงนี้ชั่วคราวก่อนสองอันสองอันแพ็คแพ็คแพ็คไว้ตรงนี้เนาะนี่แหละจ้ะอากาศดีจ้ะวันนี้อากาศดีดี นี่แหละวันนี้แล้วน้องก็จะเฮ็ดต่อจ้ะเฮ็ดต่อ เก็บต่อแต่ว่าตรงโน้นก็น้องก็เคลียร์ออกหมดแล้วเหลือแต่กล่องยาแล้วก็ มีอะไรนิดหน่อยข้างบนต้องเอาออกเพราะว่า ต้องให้เดวิดซอย อันนี้น้องก็ออกเบิดแล้วจ้ะไม่มีอะไรเลย บ่มีแหละ แมนเบิดเอาออกเบิดแหละไม่มีอะไรเลย บ่มีจ้ะ ไม่มีอะไรออกหมดเหลือแต่แค่ อันนี้ก็ออกหมดอันนี้ก็เหลือแค่ถังขยะเฉยๆนอกนั้นเราออก หลังจากนั้นเป็นยัง ตอนนี้น้องถาสร้างจ้ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เฮาเก็บบ้านซะก่อนห้องครัวซะก่อนเพราะว่าเพิ่นให้เวลาเฮา2 อาทิตย์แล้วก็น้องก็ไปสั่งของสิ่งพวกหยังสิแหละ หลังจากนั้น หน้าต่าง มองนี่อีก2 อาทิตย์มันบ่เพราะว่าตอนนี้เพิ่นบ่อยากมาทุบเพิ่นบ่อยากมาเฮ็ดเพราะว่าหน้าต่างมันสิซ่าคันเฮาถาจักหน่อยเพิ่นบ่ล่ะเพิ่นก็สิทุบมองนี้หลังจากนั้นหน้าต่างก็สิมาทั้งเบิด จ้ะเพราะว่าอีกบ่โดนก็สิหน้าหนาวแล้วเด้ autumn แล้วเด้ autumn มันก็สิฤดูเปลี่ยนแล้วที่นี่โอ้ยย่านหน้าหนาวน้องมื้อนี้น้องก็เลยว่าน้องสิไปตลาดเหลือตั้งแต่ตู้เย็น ตู้เย็นน้องกำลังสิคิดว่าเอ๊ะน้องสิเอาไปไว้ไส น่าสิเอาไปไว้ หมองหันหรือว่ารอเพิ่นซั่นเด้เดวิดไปเคลียร์แล้วไปเบิ่งจ้ะไปเบิ่งเดวิดเคลียร์จ้ะ อันนี้ห้องน้ำย้ายตู้เย็นมาได้นะตรงนี้นี่
Mm-hmm.
นี่
Yep.
เสียบปลั๊กหมองนี่ชั่วคราวเฉยๆจ้ะ นั่นล่ะแล้ววันที่นี่เสียจังไหนค่อยสิบ่มีฝุ่นเหมือนที่นี่อาจจะเอาพลาสติกคลุมก็ได้ก่อนเนาะ
Yeah.
เพราะว่าจังใดเขาก็สิบ่ทันได้ใส่ ใส่แผ่นให้เฮาจ้ะสิยังบ่ทันได้ใส่เลยจนกว่าหน้าต่างสิมาจนกว่ามันสิเรียบร้อย หลังจากนั้นเพิ่นค่อยสิมาเฮ็ดบัดที่นี่ พอถ้าเฮาคลุมพลาสติกแล้วเอาแนวมาตั้งแล้วมันสิบ่มีฝุ่นแต่ว่าก็สิเฮ็ดกับข้าวบ่ได้แบบว่าสะดวก เสียงดังจ้ะเห็นบ่เครื่องซักผ้าเสียงดังมากอยากรู้บ่ว่าน้องสั่งเครื่องซักผ้าไปเลยน้องเอาบอสทั้งชุดไปเลยจ้ะ อันที่น้องไปเบิ่งล่ะน้องก็เลือกโดนเด้มีพี่เพิ่นบอกว่าเอาElectrolux เอา Miele แต่ว่า Miele นี่บ่ลดราคาเด้ตั้งแต่ว่าบอสเฮาได้ราคาพิเศษอยู่เพราะว่าเฮาให้ช่างเพิ่นจัดการให้ อยู่นี่มันดีจ้ะแต่ว่าเฮาต้องเสียภาษีโอ้เสียภาษีเยอะมากเลย อ่ะบ่เป็นหยัง เว้าสู่ฟังซื่อๆนั่นแหละก็เลยแบบว่าเฮาสิเอาพลาสติกคลุมมื้อนี้เอาพลาสติกคลุมหม้องนี้หลังจากนั้นตรงนั้นเขาก็จะทุบไปเลยห้องครัวเขาสิจัดการไปเลยเนาะนั่นล่ะน้อง เฮ็ดวิดีโอคร่าวๆให้เบิ่งว่ามื้อนี้เฮ็ดหยัง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเก่าจ้ะห้องน้ำเก่าแต่ว่าเพิ่นถอดท่อออกแล้ว บ้านเขามันสิมีท่อแม่นบ่ ท่อหลังจากนั้นพอเฮาขับถ่ายไปมันสิลงท่อแต่อยู่นี่บ่แม่นจ้ะมันสิเป็น ท่อคือกันแต่ว่ามันบ่แม่นท่อซึมมันสิเป็นท่อลงไป ท่อลงไปทะเล <laughs> มันสิลงไปทะเลทางใดพูนออกจากทะเลพุ่นละจ้าห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำห้องซักผ้าห้องอีหยังที่มันแบบว่าของสกปรกจังซี่มันสิเป็นท่อแล้วมันสิบ่เหม็นเด้เพราะมันเป็นท่อไปหลังจากนั้นมันก็สิไปรวมกันหลังจากนั้นมันก็สิไปออกทะเล <laughs> นี่แหละจ้าคือของฝรั่งเนาะอันนี้ก็สิบ่เหม็นจ้าคือถอดท่อออกแล้วก็คือสิบ่มีหยังเลยข้างล่างสิบ่มีของเสียบ่มีของขับถ่ายเห็นบ่เขาถอดก็คือถอดออกเลยก็คือมีแค่ท่อเฉยๆนะบ่มีหยังจ้าเขาถอดท่อออกแล้วก็คือเสร็จไปเลยจังซี้ มองนี่ก็สิเป็นห้องแต่งตัวห้องน้องคิดว่าน้อยอยู่ตั้งแต่ว่าเสื้อผ้าน้องบ่หลายจ้ะเพราะว่าน้องโละออกทุกปีทุกปีบ่หลายก็สิประมาณนี้ล่ะห้องเก็บเสื้อผ้าโอเคเดี๋ยวน้องไปกินกาแฟก่อนจ้ะน้องพาเบิ่งซื่อว่าช่วงน้องหายไปไหนน้องเฮ็ดหยังน้องก็เก็บของแน่สั่งของแน่เดวิดก็พาไปเบิ่งของแน่โซสิตกลงกันได้เมื่อยเติบจ้ะเนาะไปกินกาแฟกำละ3เหรียญ50เซนต์3เหรียญ50เซนต์เท่าใดเดวิด
70 บาท
70 บาทจ้ะเอาไปลวกกินกับอีหยังก็ลวกกินกับตำบักหุ่งแซ่บยังสดๆอยู่เลยสดมากเลยแต่ว่าเราจะไปหาอะไรก่อนโอ้ยผัก Come on David อันนี้มันอันนี้ต้องเบิ่งดีๆมันอันนี้นี่เพราะว่าข้างในมันสิบ่แม่นสีม่วงจ้ะบ่แม่นสีม่วงเอาไหมเอาไปนึ่งไหมอ้าวน้องเพิ่งรู้นะนี่ว่าบรอกโคลีเป็นฤดูหนาว
ผมคิด
<laughs>
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ <laughs>
We live in Bangkok.
อ๋อ really
Silom.
สีลม
Yeah, you Silom in Bangkok. You know Bangkok?
Yeah, I know Bangkok. Yeah. Ah.
It's so nice to hear the Thai language.
อ๋อ <laughs>
We're supposed to be over there, but cannot.
อ๋อ you speak Thai a lot or
นิดหน่อย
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 เออ you like Thailand?
Love Thailand.
Yes. <laughs>
Good.
He speak Thai very well.
I know, I heard him.
He not live in Thailand, but he learn with me.
Ah, are you a teacher, are you?
Yeah, I teacher.
Oh, very good.
But he not teaching English for me. I'm very bad English.
Ah,
He very good Thai.
You're not you're good English now.
no, your English is perfect.
Yeah.
Okay, ขอบคุณค่ะ บรอกโคลีสองอัน
คุณจะ อย่าลืมจ่ายเงินนะ
4 เหรียญอย่าลืมจ่ายเงิน เขาต้องเบิ่งดีๆจ้าดูอันนี้นี่ นี่ บีบเบิงอันนี้วิธีดูอะโวคาโดนี่ ปกติเขาจะแกะ แต่ว่าเขาสิบ่แกะของเขาน้องคิดว่าบีบดูอันไหนมันสุก วิธีเบิงจ้ะ น้องดูจาก TikTok ผลไม้เยอะจ้ะ อันนี้เป็นพีช
แต่อันนี้ราคาซูเปอร์
พีช ราคาตามซุปเปอร์มาร์เก็ต Thank you. <laughs> ได้อะไรคะ
ที่ถั่ว
โอ้ถั่วไปเอามาจากไหน
นี่ไง
อ้าวเหรอโอ้ถั่ว เอาไปตำเนาะ
อืม นี่จำพี่ได้ปะ
จำไม่ได้เลยเจอกันที่ไหน
ที่พี่ ที่ขายอยู่ food court ข้างล่างไง
อ๋อจำได้แล้ว พี่ยังอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
เขาปิดแล้ว
เอาเหรอ แล้วพี่ไปอยู่ไหนตอนนี้
พี่ก็ทำงานที่กวีอยู่เป็น ที่เกี่ยวกับนี่
อ๋อใช่ไหมแต่พี่ยังอยู่วอลลิงตัน
อยู่วอชิงตันนี่แหละ
<laughs>
เออ
เนาะน้องก็ไม่ค่อยได้เดินแถวนั้นสักเท่าไหร่
เออแบบ พี่อยู่ไหน
น้องก็อยู่ที่เดิมอยู่โคโรลี่ที่เดิม
เหรอยังไม่ย้ายใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ได้ย้ายไม่ได้เป็น
ลูกโตกันหมดแล้ว
โตเป็นสาวหมดแล้ว <laughs> สบายแล้ว
ว่าแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่น
อ๋อยังเลยอยากไปเหมือนกัน แต่ว่าโควิดเนาะ
อืม ใช่พี่จะไปไทยพี่ยังไปไม่ได้เลย
อยากกลับเหมือนกันพี่แต่ว่า ถ้าไปมันก็กักตัวเนาะ14 วันไหนจะกักตัวประเทศเราอีกถ้าไม่ได้กักตัวประเทศเราน้องจะไปอยู่
มันแพงมากที่เมืองทุกสิ่งแพงที่เมืองไทย
ใช่มันแพงมาก อืมอืม
ใช่
โรงแรมแพงด้วยต้อง
มันเกินไปไง
ไม่ที่โรงแรมที่เมืองไทยเสียไหมคะไม่เสียไม่ใช่เหรอ
ของน้องฝรั่งมันต้องจ่ายเราต้องไปอยู่กับ
ต้องจ่ายใช่ไหม
อืม
family ไงแล้วแสนกว่านะ
เราเช็คแล้ว 6,000เหรียญ 6,000เหรียญ
6,000 เหรียญ
6,000 เหรียญ
เออ
ไม่ใช่ไม่เช็คนะพี่ดูตลอดนะ
สำหรับครอบครัว
โอ้ยพี่จองตั๋วเรียบร้อยแล้วนะแต่ไปไม่ได้
อ๋อแล้วเปลี่ยนไหมหรือยังไง
เลื่อนเปลี่ยนค่ะ
อืม
เปลี่ยนพี่เปลี่ยน
น้องดูเมื่อคืนนี้ก็ดูอยากไปแต่เด็กก็ยังไปโรงเรียนเก้า
90 วันต้องเป็น 90วัน
ต้องเป็น
โอ
เข้า
90 วัน
้ 90 วัน
แต่ เด็กอ่ะต้องเรียนหนังสือ
ใช่
อืม
ก็เลยแบบว่าเออ
ใช่ใช่ รอไปก่อน
อืม
รอให้มันแบบว่าโอเคนะ
ซาซาก่อนเนาะมีวัคซีนก่อนแต่ของเรากว่าจะได้วัคซีน
คนบอกมา
ว่ายังไง
ไม่ใช่ก็บอกว่ามีคนไทยทำยูทูบแบบนี้อยู่คนนี้แต่ไม่ได้นึกว่าจะเป็น
อ่าฮะอ่ะ
เออเออเนี่ยเห็นแล้วรู้แล้วเออเขาแบบว่าเออไปดูนู่นดูนี่อะไรอย่างนี้พาไป เออเกี่ยวกับอ่ะ ไอไปดูเกี่ยวกับอะไรไม่อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าที่ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
ใช่น้องนี่แหละ
ก็บอกเกี่ยวกับชีวิตคนนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยเออเออเออ
ใช่น้องนี่แหละน้องอยู่วอลลิงตันน้องทำมา2
เออ
ปีแล้ว จ้ะก็นี่แหละก็ทำเล่น
ชีวิตอยู่นิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยมีคน
ๆอืมนี่แหละ
อ๋อพี่ก็ไม่
คนก็ทำเยอะนะพี่คนทำเยอะนะ
เออใช่ไหมพี่ก็ไม่ค่อยได้เห็นหรอก
อืม ใช่คนก็ทำเยอะก็
อุ้ยก็ดูอย่าง
บางคน
เมืองไทยเยอะมาก
ใช่ใช่มันแก้เหงาเราได้ด้วยก็มาแบบนี้
โอเคไหมล่ะ โอเคไหมล่ะมีคน
ฮะ
มี คนไอ้นี่ อยู่ไหม
ก็โอเคอยู่นะ
อืม
ใช่ก็โอเคอยู่นะแต่ถ้าจะถามว่ามันจะได้ตังค์เยอะเหมือนกับ โหเป็นกอบเป็นกำมันก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันจะเป็นอาชีพที่อิสระเฉยๆว่าเราไม่จำเป็นต้องมีหัวหน้าใครมาต้องมาบังคับเรา
อืม นี่ไม่เจอกันหลายปีแล้วนะใช่ไหม
<chuckles>
ได้ยินเสียงเอ๊ะทำไมคุณใช่หรือเปล่า
คุ้นเนาะเออนะ
ชื่อเหรอพี่ก็จำไม่ได้แล้ว
จ้ะ
ชื่ออะไรนะ
น้องค่ะ
ชื่อน้องเนี่ยพี่ก็จำไม่ได้แล้วแหละบอกว่าถ้าเกิดบางทีเออเห็นหน้าเออรู้คนนี้รู้จักแต่ว่าชื่อไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles>
ก็ไม่ได้เห็นช้าเห็นแต่ว่าเออเขาก็แบบชีวิตประจำวันของคนนิวซีแลนด์เออเขาไปดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่คนก็ทำเยอะเหมือนกัน
เพราะเขา เพราะว่าเขาเป็นคนชอบดูเรื่อยๆไงเขาก็จะเห็นตรงนู้นตรงนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่แบบพี่อะ พี่แต่ทำแต่งานงานพี่เพิ่งมาเบรกนะพี่เพิ่งเบรกที่แบบว่าเมื่อก่อนพี่ทำทั้งกลางวันกลางคืนเดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้ทำแล้วพี่ทำกลางคืนอย่างเดียว
อืม ทำร้านอาหารเฉพาะเลยใช่ไหมพี่
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ ก็เบรกเบรกบ้างแก่แล้วแก่แล้ว
เนาะ <laughs>
แก่แล้ว
ค่ะ
ครับ
<chuckles> หนึ่งสองสาม เอาสามอันพอ บะเอาถั่วเดวิดมาถั่ว ถั่วเราต้องเลือกดีๆนะไม่รู้ว่าร้านอินเดียมีหรือเปล่าตรงนั้นจะเป็นร้านอินเดีย
จ่ายอันนี้ก่อนนะ
อ๋ออย่าจ่ายอันนี้ก่อนเดี๋ยว อันนี้1 เหรียญจ้ะหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญ อันนี้กินบ่อย เอาไปสักสามอัน จ้ะ ต้นน้อยๆบ่ต้นใหญ่อันนี้หอมมาก หอมมากสามอันปะ สามอันปะ บักเขือยาวจ้ะบักเขือยาว เขือยาว เอาไปสุปก็ได้ เยอะเนาะนี่เนาะเขือ
อืม
ได้อย่างแน่
ได้หลายอย่าง
<chuckles> บ่มีบักเขือเปราะเนาะน้องปลูกมันบ่ขึ้นนะ โอ้ กว่าจะได้กิน
ปีได้กินแล้ว
ใช่ไหมทุกปีก็มีคนเอามาขายให้แต่ว่าปีนี้ไม่ได้อ่ะ หาเออมันเนาะแพง นี่ผักอีหยังนี่แหม ผักอะไรจ้านี่ คือจังผัก แก่นขมบ้านเฮาเนาะนี่เนาะนี่ แต่ว่าน้องบ่รู้ว่าผักอีหยังอันนี้น้องสิมาเอาอันนี้จ้ะ อันนี้กำละ3 เหรียญแพงอยู่ เอาไป2 กำ
คิว น้องจะเอาใบมะกรูด ขอหน่อย ขอเงินแน่เอาใบมะกรูด ใบมะกรูดมื้อนั้นมาซื้อหม้องนี้เบิดแล้วใบมะกรูดใบมะกรูดใบมะกรูด
Just $5.
Hello. Thank you. อันนี้พีชค่ะพีช
ทุกคนทำแบบนี้แล้ว
อือฮึ อย่า กินวันนี้มันไม่เป็นอะไรหรอก
Yeah.
อย่า ไปจ่ายเงินเอง ต้นหอมที่นี่สวย อันนั้นบ่ค่อยสวยปานใด น่าจะมาที่นี่ก่อน อันนี้ต้นเล็กๆเนี่ยจ้ะ อร่อย ต้นเล็กๆเนี่ย คือจังต้นหอมบ้านเฮา แต่เสียอย่างเดียวเอาแล้ว อันนี้บรรยากาศอยู่ที่ตลาดจ้ะ เดวิดไปซื้อไข่
พอหรือเปล่า
พอ
ดู
ทำไมไม่ซื้ออันเดียว
Thanks, mate.
อันนี้ 20ตัวใหญ่12เด 30ตัว
All good. Yeah, well,
แบบนี้
we seem to be
เอานี้ก็ได้เยอะ
13 Yeah,
pushing them out. Yeah.
okay.
ไข่จ้ะไข่ฟรีแรง
Yeah, some of the we've only had one bad day. Cheers, mate.
Hi.
ราคา ขายดีจ้ะไข่
Oh, yeah, that's good. Yeah,
<laughs>
very good.
ไข่
Go. Thank you.
Thank you. มีทุกอย่างอย่าพูนออกไปทั้งพุ่นก็มีอาหารยามมื้อเช้าปะ
Okay, เดี๋ยวนี้พอแล้ว
พอแล้วจ้ะกลับบ้านก่อน อ้อมีขนมปังด้วยจ้ะเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดเองขนมปัง น้องสิกลับบ้านแล้วเด้อบัดที่นี่เพราะว่า พามาเบิ่งบรรยากาศในเมือง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิไปตลาดน้อยจ้ะตลาดน้อยสิมีของหลายกว่าร้านอินเดียสิมีอิหยังแบบว่า หลายกว่านี้แต่ว่ามื้อนี้ตั้งใจมาเอาใบบักกูดเนาะจ้ะขอบคุณมากๆนะจ๊ะเด้อที่ติดตามให้กำลังใจขอบคุณค่ะบ๊ายบาย